ที่นี่นะครับ บลูลางกูน ภูผาม่าน เป็น เหมืองหินนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีน้ำ น้ำที่เกิดจากหินที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โรงโม่หินมั้งครับนี่ แต่ว่าน้ำจะใสแล้วก็สี สีงดงามนะครับนี่ตรงนี้ มองมาก็ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่ง บูรางกูลภูผาม่าน ผมขึ้นมาตรงนี้ถือว่าสูงสวยอยู่นะครับ ระวังก็แล้วกัน ระวังลื่นเพราะมันเป็นหน้าผาสูงชัน สูงชันมากเลย พอดีผ่านมาที่เชียงคาน ผ่านมีมาผานกเขาตรงนั้นตรงนี้ ก่อนที่จะถึงชุมแพ มันก็เป็นอำเภอ ภูผาม่าน ก็เลยแวะเข้ามาที่ภูผาม่าน ก็เป็น เหมืองโม่หิน ที่เป็นบูรางกูลนะนี่ นะครับ ก็ อาจจะเป็น โรงโม่หินซึ่งขุดหินไปแล้วก็น้ำไหลลงมาตรงนี้ แล้วก็แถวๆนี้นะครับก็มี ร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นตรงนี้อยู่บ้าง นะครับมีจุดชมแล้วก็เขียนไว้ อย่างเช่นนี่ ก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดอาหารตามสั่งส้มตำกาแฟห้องน้ำฟรี นี่เขียนไว้ตรงนี้ ระวังพลัดตก นะครับ จุดตรงนี้ก็คือ เขียนว่าบุรางกูลนั่นแหละ โอ้ อันตรายนะครับ อันตรายอันตรายถ้าพลัดตกคงไม่ไหวอะ น้ำ น้ำจะสีเขียวมรกตจริงๆครับนี่ บุรางกูล ภูผาม่าน นะครับ ต้อง Google Map พามานะครับ ลึกๆเข้ามา ถ้ามาอย่างนี้คิดถึงตอนที่ไป ประเทศลาววีรบุรี ตอนนั้นไปดูเหมืองทองคำ ก็จะอันนี้เป็นเหมืองหิน ก็โอ้ ดูดีดูดีนะครับ ว่างๆก็มาชมกันครับบูรางกูลบลูลางกูลภูผาม่าน ตรงนี้แต่ว่าวันนี้น่าจะปิด นะครับ